สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้เรามาเก็บงานให้ดูอีกหนึ่งคันนะครับ ใครก็อยากได้รถ BMW Series 7 พร้อมใช้ เรามี 730LD คันหนึ่งนะครับ เป็นตัว Minor Change แล้ว ซ่อมพร้อมใช้หมดนะครับคำว่าพร้อมใช้ความหมายคือ เราตรวจเช็คนะครับ โดยการเอาคอมพิวเตอร์จิ้มก่อนนะครับ ยกเช็คว่าช่วงล่างเป็นยังไงบ้าง มีอะไรรั่วบ้าง คันนี้เราจัดการซ่อมเครื่องยนต์นะครับ ก็คือเปลี่ยนยางฝาวาล์วนะครับ เช็ครายละเอียดรอบคันทั้งหมด เปลี่ยนท่อนะครับ เปลี่ยนซีลต่างๆที่รั่ว เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ นี่ขนาดเราเป็นอู่นะ เราจัดการสตาร์ทให้ลูกค้าเลย เพราะรู้เลยว่าถ้าให้ลูกค้าไปใช้นะครับ ต้องเสียเวลาในการสตาร์ท ซื้อรถมือสองก็ต้องดูแลเนาะ เราดูแลก่อนจะออกไปใช้ได้เลยนะครับ พร้อมทำช่วงล่างทั้งหมดนะครับ จริงๆ คันนี้มีทำภายในด้วย เนื่องจากคันนี้โชคดีประตูดูดเขาซ่อมมาหมดแล้วนะครับ เราจัดการซ่อมกลอนต่างๆนะครับ แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้าซ่อมม่านนะครับ นี่คือปัญหาที่เจอส่วนใหญ่ของ BM Series 7 เลย บิลทั้งหมดที่เราซ่อมคันนี้นะครับ บิลหลักเครื่องยนต์ช่วงล่างนะครับ ไม่รวมภายในนี่ประมาณเกือบ 90,000 ส่วนภายในก็จะมีอีกบิลหนึ่งนะครับ แต่บอกเลยว่าซ่อมคันนี้เราซ่อมให้พร้อมใช้บิลเนี่ยเหยียบแสนแน่นอน ใครจะใช้ซีรีส์7เนี่ยซ่อมจุกจิกไหม แล้วมีปัญหาอะไรบ้าง ไปดูกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง KNOW Name ด้วยครับ อันนี้เป็น F02 นะครับ เรามี F02 ตัวใหม่ล่าสุดเป็นซีรีส์7นะ ตัวนี้เป็น LCI นะครับ ไฟใหม่เรียบร้อย เป็นปี 13 นะ เราได้รถมาไมล์160,000นะครับ แต่คันนี้ service มาระดับหนึ่งแต่ก่อนขายเราจะ service ให้ใหม่นะครับ อย่างแรกเนี่ยที่เห็นเนี่ยลูกหมากพวกนี้เดี๋ยวเราจะการเก็บให้นะครับ แต่เราดูเครื่องยนต์ก่อน ดูก่อน ตอนนี้เจออะไรบ้างนะครับ ที่เราเจอเนี่ยอย่างเช่น ตอนนี้ถ้าส่องไปไฟตรงที่ไฟตรงนี้นะครับ จะมีน้ำมันรั่วนะครับ นี่จะเป็นอ่างเครื่องประเก็นอ่างเครื่องนะ เดี๋ยวเราจัดการเปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็จะมีท่อรั่วที่ท่อนะครับ เราจะถอดมาเช็คนะครับ อันนี้ท่อออกจากเทอร์โบนะครับ แล้วมีอะไรอีกครับ ช่างดูนี่มีอะไรอีก
มีเป็นฝาครอบวาล์วด้วยครับ
ประเก็นฝาครอบวาล์วนะครับ
เนี่ยส่องดูน้ำมันหยดลงไปข้างบน
น้ำมันหยดจากข้างบนนะครับ เราเห็นแต่ข้างบนแล้วเราเห็นนะครับ ตัวนี้ส่องเข้าไปนะแล้วเขาส่องไฟ เห็นน้ำมันนะครับ ถ้าคุณเห็นน้ำมันตรงนี้เนี่ยกำลังหยดเนี่ยน้ำมันนะครับ ส่วนเกียร์เนี่ยเขาเปลี่ยน service มาถึงนะน้ำมันเกียร์ไม่ต้องนะครับเนี่ย อ่างเกียร์ยังแห้งอยู่เลยนะครับ เกียร์เข้าลื่นปกติ เดี๋ยวจัดการเช็คช่วงล่างทั้งหมดเลย นี่ช่วงล่าง เดี๋ยวเราจัดการรื้อเช็คหมดนะครับ เฟืองท้ายปกตินะครับ
ขึ้น ขึ้นทุกตัวนะ
โอเค
ซ้ายขวาขึ้นทุกตัว ดูลงนะ
โอเค
สอง
เอาลงเลยอ๋อมาติด
ปึ๊บ
เฟืองขัดเลยเดี๋ยวต้องดูเฟืองขัด โอเค น่าจะเป็นที่เครื่องมอเตอร์
รื้อลงมาเปลี่ยนประเก็นอ่างเครื่องนะครับซิลท้ายเครื่องนะครับแล้วก็ซิลข้อเหวี่ยงท้ายเครื่องซิลหน้าเกียร์นะครับฝาครอบวาล์วนะครับแล้วก็เช็คหัวฉีดต่างๆนะครับแล้วก็ท่อน้ำนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเอาเกียร์ลงมานะครับเพื่อมารื้อ service ดูรอยรั่วข้างหลังนะครับ อันนี้ช่างก็จัดการ ยกเกียร์ลงเรียบร้อยแล้วนะครับนี่อันนี้จะเป็นตัวซีลนะครับที่ชอบรั่วนะครับจะรั่วข้างหลังนะครับ อันนี้เป็นประเก็นต่างๆที่ต้องเปลี่ยนนะครับประเก็นฝาวาล์วนะครับแล้วก็นิซินต่างๆนะครับแต่อยากให้ดูอย่างหนึ่งนะครับน้ำมันเกียร์นะเนื่องจากว่ารถถ้ามีอายุระดับหนึ่งนะครับน้ำมันเกียร์ปกติจะสีใสนะคุณดูสีดำมากและหนืดนะครับ เนี่ยใช้ไปเนี่ยพังแน่ๆนะมีโอกาสสูงมากเดี๋ยวเราจัดการเปลี่ยนนะครับซื้อรถกับเรานะผมบอกเลยว่าคุณสบายใจนะครับจะถูกจะแพงจะกี่ล้านนะเราก็ service ถึงนะครับ นี่ครับเราจัดการเปลี่ยนซีลเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จัดการเอาหัวฉีดนะครับเนี่ยมาทำความสะอาดนะนี่ถือว่าฉีดโอเคนะครับมีดำเล็กๆน้อยๆบ้างนะแล้วก็เปลี่ยนแหวนนะครับเปลี่ยนอุปกรณ์ทั้งหมดนะ เครื่องตัวนี้ถือว่าโอเคอยู่เลยนะครับ ครับตอนนี้เราจัดการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับแต่ process อย่างนี้ไหนๆเรารื้อมาเปลี่ยนซีลแล้วนะครับ เรารื้อ torque ออกมานะครับแล้วก็ถอดวาล์ว body นะครับให้น้ำมันมันออกมาให้ได้เยอะที่สุดนะครับคุณดูสีน้ำมันสิ ลูกค้าจริงๆคันนี้ รถลูกค้าแจ้งว่าลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเกียร์นะ คุณดูสีสิ นี่แค่ไม่ถึง10,000 20,000โลนะครับ สีขนาดนี้แต่ถ้าถอดท้อขนาดนี้นะครับคือคันนี้เอาไปเนี่ยเกียร์เนี่ยได้เกียร์ลูกใหม่เลยนะน้ำมันเกียร์ใหม่หมดทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะจัดการเช็คส่วนอื่นต่อนะครับ ซื้อกับรถกับเราเราซ่อมให้พร้อมใช้แบบนี้ทุก
ครับคันนี้นะครับเราเก็บงานนะครับ เก็บงานก่อนส่งคันนี้มีซ่อมอะไรบ้างนะครับ ก็คือมีเก็บเรื่องเก็บเครื่องรั่วนะครับ แล้วก็เกียร์รั่วนะครับ มี service เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ เราจัดการเปลี่ยนกรองเครื่องกรองเกียร์ แล้วก็เครื่องยนต์นะครับ ต่อมานะครับ เครื่องยนต์มีเก็บรั่วนะครับ ก็คือ ซีลอ่างเครื่องนะครับ แล้วก็ยางฝาครอบวาล์วนะครับ ตอนนี้ช่างเราทำการเปิดฝาวาล์วมาเรียบร้อยนะครับ มาให้ดูภายในของ ตัวแคมฝาวาล์วนะฮะ เห็นสภาพไหมฮะ นะครับ อันนี้เป็นสภาพพวกเขม่าดีเซลนะฮะเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราให้ช่างเรานะครับเป็นการเคลียร์ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่เราจะ ประกอบเปลี่ยนซีลยางฝาวาล์วนะครับ โอเคครับ ต่อมานะฮะหัวฉีดนะครับ หัวฉีดนะครับ ก็คือช่างแจ้งว่าออกยากมากเลยนะครับ เนื่องจากว่าเนี่ยครับมันมีคราบเขม่าแล้วก็คราบ พวกนี้ครับ มันติดหัวฉีดเต็มเลยฮะทำให้ทำการดึงหัวฉีดออกยากนะครับ เดี๋ยวเราทำการ
ทำความสะอาดครับผมแล้วก็ใส่เข้าไป
ทำความสะอาดหัวฉีดนะครับ แล้วก็ประกอบกลับเข้าไปนะครับ F02 ดีเซลนะครับ เราจัดการ service เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงด้านล่างนะครับ ของเครื่องยนต์ที่เก็บรั่วนะครับ เกียร์นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์นะฮะเราจะดูความสะอาดที่เราจัดการนะฮะเก็บรั่วทั้งหมดนะครับ เกียร์นะครับ จัดการ service เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์แล้วก็กรองเกียร์นะครับ เก็บรั่วซีลเกียร์นะครับ แล้วก็พวกเนี่ยครับ หลังเครื่องเลยครับ สภาพเดินมาตอนแรกคือน้ำมัน ชุ่มเลยนะฮะเราจัดการเปลี่ยนซีลให้หมดแล้วนะครับ แล้วก็ พวกซีล O-ring ของเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำมันเครื่องนะครับ เราจัดการเปลี่ยนให้ใหม่แล้วครับ อันนี้พร้อมใช้ยาวๆเลยนะครับ
ครับได้เห็นรายละเอียดการซ่อมรถ BMW Series 7 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครได้รถคันนี้นะ บอกเลยว่าตอนนี้ขับดีมาก พร้อมใช้สุดๆเลยนะครับ ราคาคันนี้นะ 949,000 บาท คุณคิดดูผมซ่อมไป100,000อ่ะ แล้วคุณคิดดูว่าถ้าคุณซื้อไปซ่อมเองอ่ะ คุณต้องจบเท่าไหร่ แล้วราคาขายข้างนอกเท่าไหร่ นี่คือหนึ่งเหตุผลนะครับ ต้องขอบคุณลูกค้านะ ที่ซื้อรถพร้อมใช้กับเรานะครับ เราก็เอาตรงๆมันก็ไม่ได้100%ครับ รถมือสองไม่มีคันไหน100%หรอกครับ ถ้า100%เนี่ยคือรถใหม่ แต่ถามว่ามันก็เก็บได้เท่าที่ได้มากที่สุดนะครับ เป็นอู่เองเนาะเราก็ save ค่าใช้จ่ายบางอย่างให้ลูกค้าได้นะครับ จะซื้อจะขายจะซ่อมก็อย่าลืมคิดถึง KNOW Name นะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ รถปี 2013 730 LD นะครับ ไมล์160,000ซ่อมพร้อม ราคา 949,000 บาทนะครับ สนใจก็โทรมาที่เบอร์นี้ได้เลย จะซื้อจะขายจะซ่อมหรือใครซื้อรถมือ2นะ ผมแนะนำอย่างข้างหลังนะครับ มี BM Series 5 นะครับ มี Series 7 ที่เขาซื้อมือ 2 มานะครับเขาอยากเริ่มต้น ดูแลใหม่แบบไม่จุกจิก ผมแนะนำว่าเอาเข้ามาเช็คก่อน น้อยคุณเจออะไรที่มันรั่ว คุณแก้ก่อนนะครับ อย่างเช่น oil เกียร์นะครับ บางทีรั่วนิดนึงเนี่ยแค่เปลี่ยน oil ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ ถ้าคุณเจอเนี่ยซ่อมได้หมดนะครับ สุดท้ายฝากติดตามช่อง KNOW Name ด้วยนะครับ สวัสดีครับ